สวัสดีครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูจิ้งหรีดเนาะนี่นี่นี่ ได้แล้วหนึ่งตัวครับนี่ อันนี้ทางบ้านภาษาสวยบ้านผมเรียกกอนนายอานางรองเขาเรียกว่าอะไร
ก็จิ้งหรีดแหละ
จิ้งหรีดเนาะ
อืม
ถ้าที่อื่นเรียกว่ายังไงลองคอมเมนต์มาดูครับอันนี้เอาไปทอดหรือว่าเอาไปตำน้ำพริกอร่อยแน่นอนปะไปล่ากัน
บักจีโป่มก็จะออกฤดูนี้นั่นแหละครับปลายฝนต้นหนาวครับช่วงกำลังข้าวสุกนี่แหละครับก็จะได้ยินเสียงน้องร้องดังมาก
ปกติแล้วส่วนมากเขาจะหาขุดตอนเช้าครับที่มีขุยแต่ว่าถ้าเอาง่ายเลยก็มาสับตามเสียงตอนกลางคืนครับ
คิดถึงสมัยเด็กๆครับเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ดูการ์ตูนครับแม่จะบอกว่าเยอะๆเปาจิเป็กกันนายแม่ก็จะห่อข้าว
แล้วกรอกน้ำขุดไปเรื่อยๆครับบางทีก็เห็นตะขาบบางทีก็เห็นสัตว์อื่นอยู่ในรูสมัยเด็กนี่เดินไปไหนไกลก็ไม่เหนื่อยครับสนุกสนานวิ่งเล่นขุดบ้างเล่นบ้างครับเก็บผลไม้ป่ากินโอ้สมัยแต่ก่อนนี่มีความสุขครับวันหนึ่งนี่เดินไปกลับประมาณสิบโลนั่นแหละครับบางทีก็เดินไปเดินมาถึงป่าก็แวะเก็บเห็ดกับแม่ต่อครับ
สมัยแต่ก่อนยังอุดมสมบูรณ์กว่านี้ใครทีนี่ขุดได้เป็นขวดลิตรเลยครับพอเราได้จิ้งหรีดได้เห็ดแม่ก็พาเดินกลับนั่นแหละครับสมัยแต่ก่อนไม่มีมอไซค์จักรยานครับ
เดินไปเห็นยอดมันก็เด็ดเอามากินกับน้ำพริกจิ้งหรีดนี่แซ่บนัวเลยครับ
เจอผักกูดเจอต้นข่าป่าเราก็ขุดมาแล้วลอกเปลือกเอาต้นข่าป่านั่นแหละครับต้นอ่อนเอาไปลวกกับน้ำมากินกับน้ำพริกก็อร่อยครับหลายคนยังสงสัยว่ายอดต้นมันสำปะหลังกินได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองกับน้องดูครับนี่ให้น้องกินก่อนเลยครับน้องวัวถ้าพรุ่งนี้วัวพ่อผมไม่ตื่นก็ตัวใครตัวมันเด้อก่อนกลับก็เหลือไปเห็นเด็กน้อยนี่แหละครับมาหาใส่เบ็ดตามริมคลองครับโอ้เด็กบ้านผมไม่ค่อยติดโทรศัพท์นะครับยังหาอยู่หากินแบบชาวชนบทอยู่ครับวันนี้เขาก็มากัน
เจอ
สามสี่ คนนี่แหละครับ
ส่วนวันนี้ผมได้ยอดมันมาผมก็จะเด็ดเอาแค่ยอดอ่อนนะครับ
วัตถุดิบวันนี้ก็มีพริกหอมกระเทียม
น้ำปลา
น้ำปลาร้าชูรสแค่นี้ครับนัวเลยครับการทำจิ้งหรีดก็ง่ายครับเราเอาขี้ออกแล้วเอาปีกออกครับเมื่อเราทำความสะอาดน้องเสร็จเราก็มาทอดจิ้งหรีดเลยครับเนี่ยทอดให้กรอบๆเลยครับ
ผง ที่ วันนี้ก็แสงสีเสียงเต็มใจมากเลยครับวันนี้ก็ขออนุญาตทุ่งนายาวๆเลยนะครับอาจจะมีหลายมุมหลายฉากที่เห็นทุ่งนาเพราะว่าแสงลงมากระทบสวยงามมากครับพี่น้อง พอเราทอดหรีดจนกรอบแล้วเราก็มาตักพักไว้ครับหรือว่าชิมดูก่อนก็ได้ครับ
จิ้ง หลังจากนั้นเราก็มาคั่วพริกกระเทียมหอมหัวแดงครับหรือใครจะย่างก็ได้ครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับปลาร้าถ้าอยากให้หอมก็ใช้ปลาร้าสดแล้วมาสับครับแล้วเอาใบตองไปปิ้งนี่ก็หอมเหมือนกันครับ
สิบตรีแล้วมาใบขับขี่ละมันเป็นยัง
มาครับเราทอดพริกเสร็จแล้วเราก็เอาลงไปโขลกให้ละเอียดเลยครับก็อยากจะถามพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละครับว่าเมนูจิ้งหรีดนี่พ่อแม่พี่น้องเอาไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรบ้างครับคอมเมนต์มาได้ครับส่วนยอดต้นมันสำปะหลังกับคาอ่อนผมก็เอามาลวกน้ำนี่แหละครับ
แล้วก็มาตักพักไว้ครับแล้วก็เอาจิ้งหรีดลงไปตำให้ละเอียดเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนั่นแหละครับไม่ได้กินมาหลายปีแล้วครับปีนี้โชคดีอยู่บ้านก็เลยจัดเลยครับ
เมื่อเราตำละเอียดแล้วเราก็ใส่ผงชูรสก่อนน้ำปลาร้าน้ำปลาแค่นั้นเรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ดูมาถึงตอนนี้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันโจเด้อเนาะแม่แซมซ้ายโจจานเตกันนายหนึ่งโดมาเด้อไม่เอาบองโอนมาหบบายจุมคเนียบาท
ในส่วนของตอนกินก็ขออนุญาตตัดเสียงออกนะครับเพราะว่าจิ้งหรีดร้องดังมากครับกลัวเพื่อนๆไม่ชอบหรือว่าแสบหูนะครับ
ส่วนจิ้งหรีดที่ผมขุดมาได้ผมก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งหนึ่งเราก็เอาไปทอด
เอามาคลุกกับซอสฟ้าเขียวแล้วรสดีครับ
รสชาตินี่สุดเลยครับเข้าถึง signature layer custom คลาสเบรกพวงมาลัยกุญแจอะไรของผมเนี่ย
ในส่วนของใบมันสำปะหลังก็เอามากินกับพริกจิ้งหรีดนี้ออกขมๆนิดนึงอร่อยแน่นอนครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนั่นแหละครับที่กินแล้วทำให้คิดถึงบ้านครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์แล้วกดแชร์ถ้าใครกดแชร์ขอให้ปีใหม่นี้ได้กินน้ำพริกจิ้งหรีดครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง
เห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร้องโอ้โห โอ้โหโอ้โหแล้วขอดูใบขับขี่ไอ้เหล่าเชงมาเป็นคนปราดเปรื่องอารู้เรื่องใบไม้อย่างดีแต่ใบละที่นายสิบตรีมาใบขับขี่อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ